สวัสดีครับผมก็ อยู่พบกับผมวันรัชชันทักกิเด็กนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับเดินทางต่อนะครับตอนเย็น บ่ายเอ่อตอนเย็นสี่โมงนะครับวันนี้ก็จะไป เอ่อน้ำตกนะครับจะไปนะ อ่ะจะไปน้ำตกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เชียงตุงอยู่นะครับผม โอ้ดูวิว นี่พระอาทิตย์นะครับ นี่ เอ้ยเห็นเห็นเขาอีกแล้วพี่เพื่อน นู่นเขาอีกแล้ว นะครับ แต่ไม่ขึ้นแล้วคราวนี้ ไม่ขึ้นแล้วนะเออไม่ขึ้นแล้วนะครับ ดูทาง ดูทางนะครับ อ่ะ ดูทางนะครับ ดูทางดูทางนะครับ เออถนนตอนที่เชียงตุงตอนนี้ทุกเกือบทุกเส้นนะครับเขา ลาดยางมะตอยนะครับหรือว่าถนนคอนกรีตนะครับ เกือบหมดทุกซอยแล้วแหละแต่ว่าบางที บางที่ก็บ้านนอกก็ไม่มีนะครับไม่มีการลาดยางแต่บางที่ก็มีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูวิวอีกนะครับพร้อม นี่เราก็ถึงที่เอ่อ น้ำตกแล้วนะครับ ดูโอ้ตก ข้างบนโน่น ดูบรรยากาศนะครับ โอ้นี่คือน้ำตก ที่เชียงตุงนะมีดอกไม้ด้วยนะครับ อากาศตอนนี้ หนาวมากครับพี่เพื่อน อากาศหนาวมาก โอ้ตกจากข้างบนโน่นนะ บนโน่นลงมา โอ้โห อุณหภูมิตอนนี้ไอน้ำผมไอน้ำเย็นมาก ตกจากตรงนู้นนะครับตกลงมาไหลไปทางนู้นนะครับ อือหือ ถึงน้ำตกแล้วนะครับ คือ มีทางเข้าก็มีดอกไม้นะครับเขาปลูกดอกไม้อะไรต่างๆนะครับ นู่นนี่เพื่อนดูน้ำตกนะครับตกจากข้างบนนู่น ลงมาครับน่าจะเป็นน้ำธรรมชาตินะ อากาศเย็นมากพี่เพื่อน มันเป็นไอน้ำนะครับมันเป็นไอน้ำอากาศก็เลยเย็นนะครับนี่ทางเข้า นี่มีป้ายด้วยพี่เพื่อน มีป้ายด้วย นะครับ อ่า ตัวหนังสือพม่านะครับ นี่ก็ทางเข้าก็จะมีดอกไม้นะครับ เราก็ลงไปถ่ายรูปนะครับเราก็ลงไปถ่ายรูปได้ ก็โอเคครับพี่เพื่อนนะครับโอ้นี่ก็เป็น เป็นหน้าผามั้งนะครับน่าจะเป็นหน้าผา โอ้มีดอกไม้นะครับปลูกดอกไม้ไว้ โอ้โห สวยงามครับสวยงาม อากาศเย็นมากครับพี่เพื่อน โอเค นะครับ เป็นประมาณนี้แหละครับพี่เพื่อนเพื่อนก็ไม่มีที่เที่ยวอะไรมากนะครับแต่ ตอนนี้ไม่รู้เลยแล้วว่าอากาศเย็นนะครับพี่เพื่อนโอเคพี่เพื่อนโน่น ไม่รู้ตกมาจากตรงไหนนะแต่ว่ารู้ว่าเป็น น่าจะเป็นหน้าผานะครับตกมาจากข้างบนนู่นนะครับ สูงอยู่แหละนะครับตกมาจากหน้าผา นี่ นี่ มีไอน้ำด้วยนะพี่เพื่อนมีไอน้ำด้วยนะครับ พี่เพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ อากาศเย็นมาก ก็จะเป็นสวนหมอกนะครับจะจะเป็นดอกไม้นะครับ อ่าดอกไม้นะครับ ทางเข้าไปทางน้ำนะครับนู่น โอเคพี่เพื่อน ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็จะมี วิวนะครับที่ถ่ายรูปให้ถ่าย นะครับ ก็ สวยงามนะครับมีวิวมีดอกไม้อะไรต่างๆนะครับ นี่มีตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าอะไรต่างๆนะครับสวยงามนะครับ โอ้สวยงามเห็นเขาเห็นภูเขาด้วยนะครับ อ่ะสวยงามนะครับโอเคจบคลิปจริงๆแล้วพี่เพื่อน น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ่ะ นี่ดอกไม้ เจอใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วนะสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับผม อ่ะดูนะครับสวยงามครับผม รูปหัวใจนะครับ ครับผม